สวัสดีครับรถเข้ามาหนึ่งคันนะครับ เป็น V-Cross สามจุดศูนย์ ขับสี่ออโต้นะครับ ไมล์ห้าหมื่นโลคันเดียวในเว็บปีหนึ่งหกนะครับ ขายแค่ หกแสนห้าหมื่น เท่านั้น นะครับ เป็นคันเดียวในเว็บที่ไมล์ ห้าหมื่นโลนะครับ เป็นไมล์แท้จาก ศูนย์บริการเลยนะครับ ออโต้ตัวท็อปสุดเบาะ สีน้ำตาลนะครับ รถเดิมๆไม่เคยเฉี่ยวชนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับ หกแสนห้าหมื่น เท่านั้น นะครับ สวยเดิมๆเลยเห็นไหมครับ นะครับ สวยเดิมๆเลย รถ สวยพร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้ หกแสนห้าหมื่น เลยนะครับ ฟรีดาวน์เลยนะ นะครับ สวยเลยเห็นไหม นะครับ เป็นคันเดียวในเว็บเลยนะครับ หาที่อื่นไม่เจอ คันเดียวใน ที่ขายอยู่ตอนนี้เลยนะ ที่ไมล์น้อยขนาดนี้ นะครับ V-Cross ขับสี่ออโต้นะครับ สวัสดีครับ เป็นไง เดี๋ยวพายุจะเข้านะ เตรียมรถสูงๆไว้กันหรือยังนะ <laughs> อ่ะ มาได้ update stock กันดีกว่านะ นะครับ อันนี้ก็เป็น Triton Athlete ขับสี่ออโต้ สี่ประตู นะครับ ตัวท็อปสุด ล้านสองนะ คันเดียวในเว็บนะครับ ขายอยู่แปดเก้าเก้า ปีสองพันยี่สิบนะครับ มาด้ามาด้ายังอยู่มาด้า สี่ประตูเกียร์ธรรมดายังอยู่นะครับ สี่เก้าเก้า Thunder นะจ๊ะ Triton Cab Triton Cab นะครับ เกียร์ธรรมดานะ อยู่อยู่อยู่ นะครับ สี่แสนกว่าบาท Black Edition Black Edition ยังอยู่นะจ๊ะ นะครับ นะครับคันสุดท้ายแล้วนะครับ มีอยู่สิบคันมีอยู่สิบคันขายหมดแล้ว เหลือคันสุดท้ายแล้วเนี่ย มาดูกันหน่อย มาดูกันหน่อยนะครับ ห้าเก้าเก้า Triton Plus นะครับ สี่ประตู ออโต้ ปีสองพันยี่สิบ ยังไม่จดทะเบียนอ่ะ ป้ายแดงอยู่เลย <laughs> นะครับ หกเก้าเก้า นะครับ ซี เอ็กซ์ เจ็ด ซี เอ็กซ์ เจ็ด อยู่นานมากเลยเนี่ยฮะ สี่เก้าเก้า เนี่ยอยู่นานมากเลย สี่เก้าเก้า บี ที ห้าสิบ Pro Thunder เกียร์ธรรมดานะ สี่เก้าเก้า นะครับ ปีหนึ่งเก้า Triton Plus มีครับ มีคันเดียว มีคันเดียวนะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ห้าหนึ่งเก้า นะครับ ปีหนึ่งหก เวสซ่ายังอยู่ สองแสนห้า เทียน่า สามแสนห้า นะครับ บี เอ็ม บี เอ็ม ล้านสี่ ล้านสี่ สามสองศูนย์ ดี นะครับ ล้านสี่นะ เอา ดูทางนู้นหน่อย ออนซ่าสองแสนห้านะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์คันนี้ขายสดนะโปรตอนโปรตอนขายสด เบนซ์เฮียยังอยู่เลยเบนซ์เฮียห้าแสนกว่าบาท นะครับ บี ดี ห้าสิบ Pro Thunder Auto นะครับ ห้าแสนเจ็ดนะครับ ปีหนึ่งเก้าห้าแสนเจ็ดนะครับ Highlander ปีหนึ่งเก้านะครับสี่ประตูออโต้นะครับ หกแสนแปดนะครับหกแสนแปด Fortuner ขับสี่ ล้านห้าหมื่นถูกสุดในเว็บนะครับ Pajero ขับสี่หนึ่งแปด เก้าแสนสามนะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อย เอ็กซ์ วี เอ็กซ์ วี ห้าแปดแปด นะครับ สวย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 ๆ นะครับ สวยๆ มาดูได้ ห้าแปดแปด ปีหนึ่งหกนะครับ ขับสี่ เบนซ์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 เปิดประทุน ล้านเก้าเก้านะครับ ล้านเก้าเก้า เปิดประทุนนะจ๊ะ อี สองร้อย คาบิโอเรต ที่รีวิวไปเมื่อวานนะครับหลังคาแดง สวยไหม ยังไม่ล้างนะ <laughs> ดูไกลๆกันก่อนนะหลังคาแดง นะที่เปิดประทุนเมื่อวานให้ดูเมื่อวานนะจ๊ะ ขับสี่ขับสี่นะครับ ขับสี่มีหลายคันนะเริ่มต้นห้าเก้าเก้า ขับสองโปรตอนโปรตอน โปรตอนล้านแสนกว่าบาทกันนี้ถูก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 ออโต้นะ อ้าวต่อต่อรถตู้รถตู้บรรจูรี่ สี่แสนกว่าบาท นะครับปีศูนย์เก้าเป็น เบนซินออโต้นะจ๊ะติดแก๊ส นะครับ อ๋อคันนี้ไม่ติดคันนี้ไม่ติด คันนี้เบนซินออโต้นะครับไม่ติดแก๊ส ซาบ ซาบนี่เฮียขายเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ว่า add ไลน์มาคุยได้นะ แคนเวียสองพันเก้าโอ้โหถูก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  ไททันพัดแคปนะครับ สามสาม ตัวสิบประตูสามห้านะมาดูกันมาคุยกันได้สดผ่อนได้นะครับฟรีดาว แจ๊ดแจ๊ด สี่แสนสี่นะถูกลด ลดลดราคา มาแล้วเหลือสี่แสนสี่ นะครับจากสี่เก้านะลดมาห้าหมื่น เหลือสี่สี่เท่านั้น ถูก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  อินโนวา อินโนวา อินโนวานะครับสามแสนห้า หน้าแชมป์แล้วด้วยหน้าใหม่แล้ว นี่คันนี้เก้าหมื่นเก้าเนี่ยไม่มีใครมาเอาเลยเหรอฮะเนี่ย เก้าหมื่นเก้าเนี่ย ซีวิกเนี่ย เฮียเขาลดให้เก้าหมื่นเก้าเลยเนี่ยมาดูมาซื้อกันหน่อยนะ นะ โอนตังมาได้เลย เดี๋ยวขับส่ง <laughs> นะครับไกลเดี๋ยวขึ้นสไลด์ส่งไป คราวคราวก็ไม่ใครสนใจเลยนะแปดหมื่นเนี่ย แปดหมื่นไม่ใครสนใจเลย อันติสอันติสอันติสนะครับสามแสนสี่นะครับ ซี เอ็น จี โคตรถูกโคตรถูกนะครับสามแสนสี่เอง ซิตี้ซิตี้นะครับ ซิตี้สองเก้าเก้า ซี เอ็น จี นะสีขาวออโต้ ได้แม็กก็คุ้มแล้วเนี่ยดูดิ นะครับ ต่อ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  อเมซ่ายังอยู่อะ <laughs> อินโนวานะครับอินโนวาคันนี้อยู่สามแสนกว่านะครับ สามแสนกว่าเป็นเบนซินนะ คันนี้ เบนซินเหมือนกัน นะครับ อันนี้จะสาม สามเก้าเก้าประมาณเนี้ยนะครับ คันนี้สองแสนกว่าถูกๆนะครับถูกๆอเมร่าถูกๆสามแสน สองแสนกว่า สองแสนสี่ ถูกๆถูกๆคันนี้แสนเจ็ดแสนเจ็ดนะครับ วีออส วีออส แสนเจ็ด ศูนย์แปดนะครับตัว J ตัว J แต่ได้สปอย ได้แม็กสิบเจ็ดนะ สวยหล่อๆเลย นะครับ มาด้าสอง มาร์สองแสนกว่าบาทถูกๆนะครับ บ้านนี้มีอะไรบ้างนะ ดีแม็ก ดีแม็ก จี Wagon ใช่ป่าวะ แจ๊ดแจ๊ด เออมีสีขาวด้วย มีสีขาวด้วย ช่วงนี้รถขายดีรถหมดแล้วเนี่ยเกลี้ยงเลย นะครับบ้านนี้มีอะไรบ้างนะมีมิวเซเว่นมีมาด้าสอง วีออส แอคคอร์ด อ้าวนี่นี่จุกจุก จุกแดงจุกแดง สวยสวยสวยสามแสนสี่ นะครับ อันนี้ถ้าสวยนะสวยนี่สามแสนกว่า นะครับ ตัวท็อปตัวท็อป ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี อ้าว ซี อาร์ วี นะครับปีสิบสามนะครับห้าสามแปดนะครับเป็นตัวขับสี่นะตัวท็อปสุดนะครับ สวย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  สวยสวยสวย นะสนใจมาดูได้สนใจมาดูได้ รถเข้าใหม่เข้าใหม่ รอรอ นะครับสามเก้าเก้านะคันนี้ เบนซินติดแก๊ส นะครับ เบนซ์เบนซ์เบนซ์นะครับยังอยู่ แอคคอร์ดยังอยู่ มาด้าสามยังอยู่มาดูกันได้มาดูกันได้ นี่ยังอยู่หมดเลยเนี่ย แคมรี่ยังอยู่ นะครับ อันติสยังอยู่อันติส นี่ Fortuner เหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับ สองจุดเจ็ด ปีหนึ่งหนึ่ง ออโต้นะ เหลือคันสุดท้ายแล้วไม่มีแล้วอันเมื่อเช้าปล่อยไปหมดแล้วนะครับเกลี้ยงเกลี้ยง ไปเดิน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  สวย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 นะครับ รถขายรถเรื่องที่นี้ขายดีมาก ปล่อยกระจัดกระจายหมดเลย ออปต้าออปต้าออปต้านี่ หกเก้าใช่ป่ะโอ้โหขายเท่าทุนแล้วเนี่ย จะขาดทุนอยู่แล้วเนี่ยหกเก้าหกเก้า นะครับหกเก้านะ แล้วก็ วิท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  วิทอยู่ หนึ่งแปดเก้าโอ้โหขายโคตรถูกอ่ะ หนึ่งแปดเก้าอ่ะ วันนี้ถ่ายเร็วหน่อยนะวันนี้ฝนจะตก <laughs> อันนี้เก้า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 นะครับขายเท่าทุนเก้าเก้าถูกถูก อันนี้สองแสนสี่นะครับตัวไม่ได้เชนนะ วีออฟนี่มีเป็นเข่ง <laughs> เบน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 ขายแค่ ห้าสามห้าสาม ห้าสามมาเอาไปเลยนะครับอันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น คูเป้นะคูเป้ อันนี้ห้าแปดแปดนะครับปีศูนย์เก้านะห้าแปดแปด คูเป้คูเป้ หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย วิทวิทวิท วิทสองแสนห้านะครับ เบนซ์คันนี้แสนสามนะครับมาดูกันได้มาดูกันได้ วันนี้รีบ <laughs> สวัสดีครับก็อย่าลืมนะครับว่าเรา จัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับได้ทุกจังหวัดนะครับ เกียรตินาคินเขามีคนวิ่งทุกจังหวัดนะครับ มีออฟฟิศทุกจังหวัด วิ่งสามารถวิ่งจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยทุกประเทศเอ้ยทุกประเทศทุกจังหวัด <laughs> เอ้าอเวนซ่ายังอยู่สองแสนห้าถูกสุดในประเทศแล้วเนี่ย คันอื่นเขาสองแสนแปดนะเราสองแสนห้า นะครับจัดไฟแนนซ์ได้สามแสนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดนะครับ ไททันพัทปีหนึ่งสามนะครับ สามแสนห้านะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด นี่สีส้ม สีส้มสีส้ม Black Edition สีส้มนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด ห้าเก้าเก้าเท่านั้นนะครับ จังหวัดไหนจัดได้หมดนะครับ รถการันตีรถดีทุกคัน ขับเชียงใหม่ได้ทุกคันนะครับ เอ็กซ์ สาม นะครับปีหนึ่งสี่ นะครับล้านสอง ห้า จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดนะครับ อยู่จังหวัดไหนเราก็มีคนวิ่งไปหา นะครับเกียรติกินเขามีคนวิ่งไปหา นะโทรได้เลยโทรได้เลย อยากได้คันไหนบอก จัดไฟแนนซ์วันเดียววันสองวัน เท่านั้นเองนะครับ ผ่านรับรถเลย รับรถมีรถสไลด์ไปให้มีขับไปให้ เบนซ์เบนซ์เบนซ์ เบนซ์ ปีหนึ่งสอง ตัวท็อปสุดสามจอ นะครับมีจอที่เบาะหลังด้วย นะครับ จัดไฟแนนซ์ทุกจังหวัด คันนี้ซื้อสดนะห้าเจ็ดห้าเจ็ด เกียร์ออโต้เอ้ยเกียร์ธรรมดา คันนี้ก็ขายสดขายสด <laughs> โปรตอนโปรตอนนะครับ สองแสนกว่า ถูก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  เลยรีบขายรีบขายอยากขายอยากขาย ฟอนเทียฟอนเทีย ฟอนเทียจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ กรุงศรีจัดไฟแนนซ์ให้ได้ นะครับแสน กรุงศรีจัดแสนหนึ่งขายอยู่แสน สามนะครับดาวสามหมื่น นะครับชิวๆเลยผ่อนสบายๆวีดวีดวีด นะครับจัดเกียรตินาคินได้จัดได้ทุกจังหวัด นะครับ นะครับจัด จัดอยู่สองแสนสองนะจัดได้แสนเจ็ด นะครับดาวห้าหมื่น นะครับ ไททันไททัน ตัวเตี้ยนะครับปีหนึ่งเก้าตัวเกียร์ธรรมดานะ แม็กแม็กยางสวยนะเห็นไหม จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดนะครับ มาดูกันได้มาดูกันได้ คันนี้น่าจะขายสดแล้ว <laughs> หกแสนห้าขายสดนะ <laughs> ไม่ได้ไปถ่ายคลิปเลยคันนี้เดี๋ยวจะเอาไปถ่ายคลิปบ้างละ สำหรับเบนซ์ แวนเนี่ยนะ เบนซ์แวนเบนซ์แวน นะครับ ราคาเริ่มคงตัวแล้วนะครับ ราคาเริ่มคงตัวแล้วราคาเริ่มจะ มันจะคงที่อย่างเงี้ยไปสักพักหนึ่งนะแล้วมันจะดีดขึ้น นะครับเบนซ์นะ เบนซ์จะเป็นอย่างนี้ นะจัดไฟแนนซ์ทุกจังหวัดนะจ๊ะโทรมาได้โทรมาได้